สวัสดีค่ะ วันนี้นะ อยากจะทำต้มยำพุงปลาแซลมอนไปถวายเพลค่ะ ในนี้ก็มีน้ำสักประมาณ 2 ลิตรนะคะ ผงไก่นะคะ คนอร์สักก้อนหนึ่ง อันนี้ที่ใส่ลงไปนี้จะใช้น้ำพริก TomYum นะคะ ช้อนหนึ่ง แล้วก็น้ำพริกเผาช้อนชาหนึ่งค่ะนะคะ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ไปจ้ะ เดี๋ยวก็ต้มน้ำให้มันเดือดก่อนนะคะ วันนี้ก็จะใส่หอมหัวใหญ่นะคะ เพื่อนๆ อยู่ต่างประเทศก็ไม่ค่อยจะมีหอมแดงใช้เท่าไหร่ค่ะ หรือไม่มันก็แพง ก็ใช้อะไรที่เรามีไปแล้วกันนะคะ อ่ะ ต่างประเทศรากผักชีจะไม่ค่อยมีค่ะ หายากนะ จะมีเฉพาะช่วงหน้าร้อน วันนี้ก็ใช้ก้านผักชีแทนไปแล้วกันเนาะ นี่ก็พุงปลาแซลมอนค่ะ ประมาณ 2 ถ้วยเนาะ แพ็คหนึ่งก็ 300 กว่าบาทนะคะ พุงปลาแซลมอนค่อนข้างแพงค่ะ ที่ต่างประเทศ เนื้อจะถูกกว่าด้วยซ้ำมั้ง วันนี้จะใช้เห็ดนางฟ้านะคะ oyster mushroom นั่น พูดภาษาปากีสนิดนึงจ้า แพ็คหนึ่งประมาณสองสามกำมือเราค่ะเพื่อนๆนะ ก็ประมาณ 5 เหรียญค่ะนะ มันช่วงนี้ของแพงค่ะ ส่วนมะนาวหลังบ้านเมื่อเช้าเดินไปตัดตะไคร้นะคะ มันร่วงมาพอดีค่ะ อันนี้เป็นมะนาวเขียวนะเพื่อนๆ เราปลูกเองค่ะ ต้นมะกรูดเราก็โตแล้วค่ะ ส่วนมะเขือเทศวันนี้ขอใช้เชอร์รี่แทนมะเขือเทศทั่วไปนะคะ เพราะว่าไม่มีค่ะนะ ก็ดูสิ น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ จวนจะได้เวลาเอาแซลมอนลงแล้วนะคะ โอ้ ดูสิ น้ำเดือดปุดปุดปุดค่ะ ดูแค่น้ำก็น่าจะอร่อยแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวพริกใส่ทีหลังนะ เดี๋ยวมันขม เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วได้เลย เอาแซลมอนลงนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะนะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่แซลมอนลงไป กดให้มันจมสักนิดนึง แซลมอนพุงเขาเนี่ยเขาจะสุกง่ายนะจ๊ะ โอ้ เดือดอีกรอบแล้วค่ะ ตามด้วยเห็ดนางฟ้าเลยนะ วันนี้จะมีกุ้งด้วยนะคะ กุ้งแชบ๊วย แต่ว่าจะใส่ทีหลังค่ะ ขอให้เห็ดสุกก่อนแล้วกัน เพราะว่าจริงๆ แล้วจะทำไปเพลนะคะนะ ก็เลยต้องให้มันอุ่นๆ ไว้ เวลาถวายเพลก็น่าจะ 10 โมงเช้า น่าจะออกจากบ้านได้แล้วนะคะ ใส่เห็ดไปค่ะ มะเขือเทศตอนนี้ก็ใส่ได้แล้วจ้ะ น้ำเปรี้ยวๆ หวานๆ จะได้ออกมานะ ใส่ไปเลย น้ำเดือดรอบสองแล้วค่ะ ตอนนี้จะเอากุ้งลงแล้วค่ะ ได้เวลาแล้ว สายแล้วนะคะ เอากุ้งลงไป กุ้งแชบ๊วยนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่ทั้งหัวไปด้วยเลยนะ ไอ้ น้ำมันหัวกุ้งจะได้ออกมาใน TomYum จะได้อร่อยค่ะ กดให้มันจมไป ให้มันเดือดอีกสักนิดค่อยคนนะคะ โอเค กุ้งสุกแล้วค่ะ เห็นไหมคนได้ กุ้งมันสุกง่ายจ้ะ เดี๋ยวถ้าเรานะ ต้มนาน เดี๋ยวมันเนื้อจะไม่กรอบค่ะ กุ้งเอาไว้ทีหลังเลย อันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไปวัดแล้วค่ะ นี่ใส่หอมผักชีไป แล้วก็ตามด้วยพริกสดจ้า โขลกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะ ปรุงรสเรียบร้อยค่ะ น้ำปลามะนาวนะคะ เพราะว่าจะยกไปทั้งหม้อเลยนะคะ วันนี้เพราะว่ากำลังร้อนกรุ่นๆค่ะ ก็ได้เวลา 10 โมงแล้วค่ะ ต้องออกจากบ้าน ยกถวายเพลก็ประมาณ 10 โมงครึ่งค่ะ จบแล้ว 11 โมงพระฉันเพล ดูสิคะ สีสันหน้าตาวันนี้ทำแบบน้ำใสเนาะ ไม่ได้น้ำข้นค่ะ แซ่บๆ ซดน้ำร้อนๆ อากาศหนาวๆ มาค่ะ มาชิมด้วยกันจ้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ไปถวายเพลกันจ้า